สวัสดีครับหมอแอร์นะครับหมอหัวใจและการกีฬานะครับช่วงนี้ช่วงหน้าหนาวเป็นช่วงของฤดูการแข่งมาราธอนนะครับช่วงนี้จะมีการแข่งมาราธอนเยอะมากไม่ว่าจะเป็นตัวที่ผ่านมาก็บางแสนมาราธอนนะครับส่วนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ชอบไปต่างประเทศก็จะมีทั้งชิคาโกเบอร์ลินนิวยอร์กเต็มไปหมดเลยช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบ อากาศดีนอกจากนี้ก็จะมีพวก วิ่ง trail ด้วยนะ เต็มไปหมดนะครับเดี๋ยวก็จะมีอะไรกัน เดี๋ยวมีจอมบึงเดี๋ยวมีบุรีรัมย์ ปีหน้าหมดเลยนะครับคราวนี้เนี่ยเพื่อนๆก็จะมาถามว่าเอ๊ะหมอครับเวลาเรา แข่งมาราธอน เสร็จแล้วเนี่ย เราจะ ทำยังไงได้บ้างเพื่อทำให้ร่างกายเนี่ยมันฟื้นฟูได้เร็วลดการบาดเจ็บแล้วก็เมื่อไหร่จะกลับมาวิ่งได้แล้วก็เมื่อไหร่จะกลับมาแข่งได้อีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้ก็จะมาสรุปให้ฟังง่ายๆนะครับ 6-7 ข้อนะครับอันแรกเลยให้นึกภาพก่อนถ้าเราสมมุติว่าเราวิ่งมาราธอน เข้าเส้นมาทันทีเนี่ยสิ่งที่แนะนำอันที่หนึ่งคือเวลาเข้าเส้นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคนเราจะพยายามวิ่ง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 เต็มที่มันจะมีเวลาในใจเราจะเห็นเวลาตรงข้างหน้าละเวลาเราวิ่งว่าเฮ้ยจะกี่ชั่วโมงละบางคนจะทำสับ4ใช่ไหม3 โมง3ชั่วโมง59นาที20วิโอ้โหเร่งมาอย่างรวดเร็วใช่ไหมครับหลักๆก็คืออันที่1คือถ้าเกิดว่าเราเร่งมาอย่างรวดเร็วเนี่ยเวลาเราเข้าเส้นชัยเนี่ยเราห้ามหยุดอยู่กับที่เราห้ามหยุดอยู่กับที่นะเพราะว่าถ้าหยุดอยู่กับที่เนี่ยเป็นการที่ทำให้เลือดจากบริเวณปกติเวลาเราวิ่งเนี่ยกล้ามเนื้อที่ขาเนี่ยมันจะคอยบีบเลือดส่งขึ้นไปที่หัวใจถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราวิ่งเข้ามาแล้วหยุดวิ่งทันทีเนี่ยเลือดที่ปั๊มจากขาเนี่ยมันจะหายไปทันทีและนักกีฬาเนี่ยฟิตนะหัวใจเขาจะเต้นค่อนข้างช้าอยู่แล้วเลือดหายจากร่างกายที่หัวใจหัวใจก็บีบตัวแป๊บเดียวก็จะเริ่มค่อยๆเต้นช้าลงก็จะเกิดทำให้เลือดไปเลี้ยงส่วนข้างบนหรือว่าสมองไม่พอก็จะมีอาการหน้ามืด วิงเวียนแล้วก็เป็นลมในที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเข้าเส้นมาต้องเดินต่อนะครับเดินต่อถ้าเกิดว่าไม่มีที่เดินจะต้องยืนย่ำขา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 ไปเรื่อยๆเพื่อทำให้เลือดเนี่ยมันปั๊มแล้วก็ค่อยให้คูลดาวน์ร่างกายหรือหัวใจให้มันทำงานได้เป็นสภาพปกติไม่ความดันต่ำนะครับอันนี้คือตอนเข้าเส้นนะครับอันที่2เลยก็คือเมื่อเข้าเส้นชัยเมื่อไหร่นะครับเราใช้การคูลดาวน์เบาๆเป็นหลักเช่นทำ Dynamic Stretching เบาๆนะครับตอนนี้เนี่ยตัว paper มากมายเนี่ยเขาจะมี recommend ว่าไม่อยากแนะนำให้ทำ static stretching คือหมายถึงว่ายืดยาวๆยืดกล้ามเนื้อนานๆยืดในท่าที่ตึงๆนานๆเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า static stretching เนี่ยเขาไม่แนะนำละเขาบอกการทำอย่างเงี้ยมันมีโอกาสทำให้เราบาดเจ็บกล้ามเนื้อเพิ่มมากขึ้นได้จากการที่กล้ามเนื้อเนี่ยมันล้ามานานแต่เราไปยืดมันจนมากเกินไปและนานเกินไปเนี่ยก็มีการบาดเจ็บและการฟื้นตัวก็จะช้ากว่าธรรมดาเพราะฉะนั้นทำแค่ dynamic stretching cool down เบาๆนะครับอันนี้เพียงพอแล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่ากล้ามเนื้อได้ผ่อนคลายแล้วนะครับต่อมาอันที่3ก็คือ เราจะต้องกินอะไรเลยใช่ไหมครับเวลาเราวิ่งเนี่ยเราเสียพลังงานเยอะมากโดยเฉพาะตัว คาร์โบไฮเดรตเนี่ยเราเสียเยอะมากมันพร่องไปเยอะมากใช่ไหมครับเวลาเราวิ่งเร็วๆวิ่งด้วยความเร็วสูงๆเนี่ยคาร์โบไฮเดรตมันหายไปแล้วในร่างกายน้ำตาลในเลือดก็ลดน้อยลงไกลโคเจนที่ตับที่กล้ามเนื้อก็ลดน้อยลงดังนั้นการเข้าเส้นชัยคือการที่เราจะต้องเติมคาร์โบไฮเดรตเข้าไปเพื่อทำให้เป็นพลังงานให้ได้เร็วๆนิดหนึ่งนะครับสิ่งที่แนะนำก็คือเป็นคาร์โบไฮเดรตที่เป็นน้ำง่ายๆก็ได้ครับเช่นน้ำเกลือแร่ได้ดีเลยเพราะเราได้ทั้งตัวน้ำตาลได้ตัวพลังงานได้ตัวเกลือแร่ใช่ไหมครับพวกนี้จะช่วยให้ร่างกายเนี่ยแล้วก็ได้น้ำด้วยให้ร่างกายเนี่ยมี refresh มากขึ้นแล้วก็มีพลังงานมากขึ้นเพราะฉะนั้นคาร์โบไฮเดรตเนี่ยสำคัญมากน้ำเกลือแร่ก็ได้น้ำผลไม้ก็ได้น้ำมะพร้าวนี่ก็ดีนะก็เหมือนกัน recovery drink นะครับอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ต้องรีบกินนิดหนึ่งพยายามกินให้ได้ภายในบริเวณ 1-2 ชั่วโมงอันนี้ดีที่สุดนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นมื้ออาหารของมื้อเช้าละ กินหนักได้เลยนะครับเน้นคาร์โบไฮเดรตค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็เน้นโปรตีนค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้สำคัญมากจะได้ทำให้มีพลังงานได้เพียงพอนะครับคอยสังเกตดีๆว่าเรากินคาร์โบไฮเดรตกินโปรตีนแล้วก็กินน้ำไม่พอเราจะเห็นว่าปัสสาวะของเราเนี่ยจากที่มันเข้มเข้มมากๆเนี่ยมันจะค่อยๆเริ่มจางลงแสดงว่าน้ำในร่างกายเนี่ยเพียงพอแล้วนะครับกินข้าวเสร็จเรียบร้อยจบไปแล้วใช่ไหมครับผมอยากให้ทุกคนพักร่างกายคือนอนเลยนะครับช่วงเที่ยงเที่ยงหรือบ่ายๆหรือสายๆเนี่ยทำได้เลยนะครับการนอนเนี่ยเป็นการ recovery ร่างกายได้ดีมากที่สุดนะครับแล้วเราใช้พลังงานไปเยอะมากเนี่ยแนะนำให้นอนแบบนอนจริงๆนะไม่ต้อง nap นะครับนอนเลย 60-90 นาทีมันจะ refresh ร่างกายได้เยอะนะครับเพราะวันนั้นเราเหนื่อยแล้วก็ล้ามากขึ้นอย่าลืมอาบน้ำก่อนนะอาบน้ำให้สบายพักผ่อนให้สบายแล้วก็นอนเลยนะครับ ตื่นมาก็ร่างกายก็จะฟื้นฟูดีขึ้นนะครับแล้วก็รู้สึกสดชื่นมากขึ้นนะครับต่อไปก็คือเป็นช่วงอาหารของตัวมื้อเย็นละนะครับมื้อเย็นเรายังทำเหมือนเดิมนะครับเรายังเน้นในเรื่องของคาร์โบไฮเดรตอยู่เราวิ่งไปเนี่ยเราโดนไปประมาณ 1,000 แคลอรี่แน่ๆใช่ไหมครับเรากินได้เต็มที่300มื้อเช้าใช่ไหมครับกลางวันก็ได้อีก300เพราะฉะนั้นมื้อเย็นก็กินอีกนะครับกินให้พอแต่คราวนี้เรากินให้ตามความรู้สึกของเราว่าอิ่มอิ่มเมื่อไหร่ก็พอนะครับเน้นอาหารให้ครบทุกหมู่นะ คาร์โบไฮเดรตก็ยังต้องกินนะครับโปรตีนแน่นอนพวกนี้ต้องช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อทานให้เยอะได้เลยนะครับแล้วก็พวกผักผลไม้ทานให้ครบได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นสารอาหารที่ค่อนข้างครบละ ก่อนนอนนะครับเราจะแนะนำให้ทำการคลายกล้ามเนื้อมันจะมีการเกิด delay onset muscle soreness หรือว่า DOMS เกิดขึ้นเช่นวิ่งเสร็จ1วันทะเลาะกับบันไดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับวิ่งเสร็จ1วันโอ้โหนั่งโถส้วมยังไม่ค่อยได้เลยต้องค่อยๆมีคนมาเอามือมาพยุงใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิด DOMS ได้เยอะมากโดยเฉพาะคนที่ แข่งแบบจริงจังมากๆเลยแข่งแบบอัดแข่งแบบหนักๆมากๆจนเกิน ความเขาเรียกว่าเกินกำลังของกล้ามเนื้อที่เคยฝึกมานะครับก็ไม่ได้อันตรายนะแต่ว่าเพียงแต่ว่าเวลาเกิด DOMS เนี่ยมันจะค่อนข้างแบบปวดๆไม่เมื่อยอ่ะเดินลงบันไดก็ทะเลาะกับบันได เพราะฉะนั้นวิธีป้องกันหรือว่าช่วยลดได้ก็คือการ recovery ก่อนนอนนะครับเราสามารถทำได้หลายแบบ เช่น อาจจะนวด foam roller เบาๆเบาๆเบาๆนะไม่ต้องกดแน่นนะครับเบาๆที่บริเวณกล้ามเนื้อมัดใหญ่ๆนะครับกล้ามเนื้อน่องด้านหน้าด้านหลังนะครับหรือว่าเป็นกล้ามเนื้อที่บริเวณน่องก้นด้วยก็สำคัญนะก็เล่นท่าทั้งหลายแหละนะครับเพื่อทำให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย ตอนนอนเราสามารถใส่ตัวพวก compression ได้นะ compression sock หรือว่าตัวน่องนะครับได้ มันจะใช้ทำให้เราสามารถ recovery ได้เร็วขึ้น เพิ่ม venous blood flow ได้เร็วขึ้น ก็ทำให้ฟื้นฟูได้เร็วขึ้น อาการ DOMS ที่น่าจะเป็นเยอะๆ ก็จะเป็นลดน้อยลงนะครับ อาการ DOMS ก็จะปวดเมื่อยอยู่ประมาณสัก 24ถึง48 ชั่วโมงนี้เป็นต้นนะครับก็เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะบรรเทาลงได้ดีนะครับ คราวนี้เนี่ยพอหลังจากนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เราจะทำการเขาเรียกว่า active recovery ละ หมายความว่าเราจะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยหรือว่าร่างกายเนี่ยมันฟื้นฟูได้เร็วมากขึ้นจากการที่เราพยายามออกกำลังกายแบบเบาๆ ถ้าเราทำ passive recovery หมายถึงว่าเรานอนเฉยๆ พักเยอะๆ รอให้ร่างกายฟื้นฟูเอง เขาบอกว่า passive recovery เนี่ยร่างกายจะฟื้นช้า แต่ถ้าเราทำ active recovery เนี่ยร่างกายจะฟื้นเร็วมากขึ้นนะครับ วิธีง่ายๆ คือหลังจากนั้นประมาณสัก 2-3 วันนะครับ ให้ไปว่ายน้ำเบาๆ อันนี้เป็นตัวผ่อนคลายมาก กีฬาว่ายน้ำเนี่ยเป็นกีฬาที่ recovery ได้ดีที่สุดนะครับ ดีที่สุดเลย เพราะว่าอันที่ 1 คือเราแบกน้ำหนักตัวน้อยมากใช่ไหมครับเราเลยอยู่ในน้ำเนี่ยน้ำหนักลดน้อยลง อันที่ 2 คือเราสามารถคลายเส้นพวกทั้งกล้ามเนื้อขา กล้ามเนื้อไหล่ กล้ามเนื้อศีรษะ กล้ามเนื้อคอทุกอย่างได้หมดเลย มันก็จะผ่อนคลาย แล้วก็ว่ายน้ำเบาๆสัก 10ถึง15 นาที ไม่ต้องเหนื่อยมาก ไม่ต้องโซนสูง ร่างกายกล้ามเนื้อก็จะได้เขาเรียกว่า recovery แล้วนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะ วารีบำบัดใช่ไหมวารีบำบัดใช่ไหมครับ ก็จะทำให้เราผ่อนคลายมากขึ้นนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะเริ่มวิ่งใหม่เนี่ย เราก็จะแนะนำให้วิ่งสักประมาณหลังที่จะแข่งประมาณสัก 5ถึง6 วันเป็นต้นไปก็เริ่มวิ่งเบาๆได้เลยวิ่ง easy ธรรมดานะครับ10ถึง15 นาที 20ถึง30 นาทีแล้วแต่เลยนะครับ แต่ไม่ต้องนานแบบเกิน 30 นาทีนะครับ ก็จะทำให้ช่วย recovery ได้ดีมากขึ้นนะครับ คราวนี้โจทย์ก็จะถามสุดท้ายแล้วว่าจะกลับไปแข่งอีกทีเนี่ยได้เมื่อไหร่นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าร่างกายแต่ละคนเนี่ยต่างกันนะ บางคนเนี่ยการเขาชินกับการซ้อมที่ค่อนข้างหนัก การฟื้นตัวก็จะเร็วนะครับ แล้วก็การฟื้นตัวก็จะไวกว่าคนที่แบบไม่ได้ซ้อมหนักแล้วไปแข่งหนักๆเลยใช่ไหมครับ ก็จะต่างกัน แต่ว่าแนะนำง่ายๆอย่างนี้ ให้ใช้สูตรง่ายๆ คือ เรานับตามจำนวนกิโลที่แข่งเลยนะครับ สมมติว่าถ้าเราแข่ง 10 กิโลเราก็ควรจะพักสักประมาณ 10 วันถึงจะไปแข่งใหม่ได้ ถ้าเราแข่ง half marathon 21 กิโลเราก็ต้องพักประมาณสัก 21 วัน แต่ไม่ได้หมายถึงว่าไม่ได้หมายความว่าออกกำลังไม่ได้นะ แต่พัก แต่ถ้าไปแข่งใหม่ก็รอสักประมาณ 20 วันเป็นต้นไป แน่นอนก็มาราธอนก็เหมือนกันครับก็ควรจะพักอย่างน้อยๆ1เดือนหรือประมาณสัก42วันแล้วกันนะตามสูตรแล้วค่อยไปแข่งซ้ำได้อีกทีนะครับการที่เราไปแข่งเร็วเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายมันช้ำนะแล้วก็ทำให้เรื่องของการฟื้นฟูเนี่ยมันยังไม่เพียงพอเป็นการ repeat การใช้งานเยอะๆก็จะมีโอกาส บาดเจ็บได้ง่ายนะครับเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังอีกทีนะมีทั้งหมด7ข้อข้อแรกเลยเข้าเส้นชัยนะครับอย่าหยุดเลยนะครับขยับขาไปมาเพื่อทำให้เลือดไปเลี้ยงในหัวใจได้ไม่วูบอันที่2เข้ามากินพวกน้ำเกลือแร่กินคาร์โบไฮเดรตหวานๆนะครับ replace เรื่องของ fluid หรือว่าน้ำที่เสียไปเกลือแร่ที่เสียไปและได้พลังงานเพิ่มขึ้นนะครับอันที่3มื้อเช้านะครับกินหนักได้เลยเน้นเป็นพวกคาร์โบไฮเดรตเยอะๆนะครับคอยตรวจดูปัสสาวะต่างๆนะครับว่าปัสสาวะเริ่มสีจางหรือยังนะครับอันที่4ก็คือนอนซะนะครับนอนประมาณสัก1ชั่วโมงถึง1ชั่วโมงครึ่งนะครับทำให้ร่างกายสดใสมากขึ้นนะครับอันที่5มื้อเย็นกินปกติตามที่เราอยากกินได้เลยนะครับเน้นคาร์โบไฮเดรตเน้นโปรตีนค่อนข้างเยอะนะครับช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อที่เสียไปนะครับอันที่7ก็คือก่อนนอน Recovery เบาๆใช้ foam roller นวดหรือว่าใส่พวก compression ต่างๆที่ขาที่น่องนะครับทำให้ Recovery ได้เร็วขึ้นนะครับอันที่8 Active Recovery นะครับว่ายน้ำเบาๆ 2-3 วันหลังที่จะแข่งนะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็คือเริ่มกลับมาวิ่งอีกครั้งนะครับอันนี้ไม่ได้แข่งนะก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมง 20-30 นาทีนะครับวันแข่งก็จะนับไว้ตาม กีฬาตามกิโลเมตรที่เราแข่งยิ่งกิโลเมตรเยอะเราต้องพักนานนะถึงจะไปแข่งใหม่ได้นะครับถ้าเป็นมาราธอนก็ประมาณสัก30 วันถึง 45 วันแล้วกันประมาณนี้แล้วกันนะครับผมแต่ว่าตัวเลขนี้ก็อาจจะ vary ของแต่ละคนนะแต่พยายามทำให้ได้ประมาณนี้เราก็ได้ไม่ เขาเรียกว่าไงไม่ไปใช้ร่างกายให้มันมากเกินไปจนทำให้เสียสุขภาพแล้วก็จะทำให้เราสามารถฟื้นฟูกล้ามเนื้อได้ดีด้วยนะครับมันก็จะมีผลทั้งในแง่ของสุขภาพที่ดีและก็การซ้อมใหม่ที่ดีมากขึ้นสถิติก็จะดีมากขึ้นได้ครับ วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับขอบคุณครับมีอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะครับสวัสดีครับ